วันนี้พี่เบลไม่ได้มา วันนี้พี่เบลไม่ได้มาคนเดียวเนาะ
ใช่ค่ะมากันหลายคนเลย
เพราะว่าวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากครอบครัวของพี่เบลนะคะ คุณแม่ปราณีอยู่ตรงไหนเอ่ย คุณแม่ปราณีนะว่านะคะและครอบครัวแคมเปญนะคะได้ให้เกียรติมาร่วมดูภาพยนตร์ของร่วมชมภาพยนตร์กับเราด้วยค่ะ และเนื่องในวันนี้ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ คุณแม่ปราณีนะคะที่ด้านล่างเวทีถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
แม่ อยากให้อยากให้เขาร้องไห้อะแซ่
คุณเนี่ยรู้ไหมที่ฉันทำอะไรนะคะ
อ้าวร้องนำมาตั้งแต่บันไดบนเลยเหรอ
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่ลงมาเลย ขอเสียงกรี๊ดให้คุณแม่ปราณีเลยค่ะ ทีมงานคะเดี๋ยวรบกวนยกเก้าอี้ออกให้ก่อน
ได้ได้
เราใส่โจงกระเบนมาด้วยนะว่าไม่ได้
เนื่องในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนสิงหาคม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่แล้วนะคะ
เรียนเชิญคุณวารีนั่งค่ะ
ก็คือดีเลยเพราะว่าวันแม่ถ่ายละคร
ฉะนั้นในวันนี้เราเรารู้มาว่าพี่เบลจะถ่ายละครวันแม่ คุณรู้ได้ยังไงคะอุ้ยดิฉันเพิ่งรู้สายค่ะดิฉันมีสายนะคะ ฉะนั้นในวันนี้นะคะ ด้วยความรักจากพี่เบลที่มีให้คุณแม่ปราณีเองรวมถึงเราแฟนคลับทุกคนเอง ก็ระลึกถึงคุณแม่ปราณีเหมือนกับเป็นคุณแม่ของเราเหมือนกัน วันนี้นะคะ ขอให้พี่เบลเป็นตัวแทนของเราบ้านแฟนคลับนะคะ ในการมอบพวงมาลัยวันแม่ให้กับคุณแม่นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ก็เป็นตัวแทนเอ่อกับทุกคนด้วยละกันนะ ขอบคุณมากที่เอ็นดูแม่เอ็นดูครอบครัวนี้มาตลอด
ใช้คำว่าเคารพดีไหมลูก
เคารพ เอ็นดูไม่ได้เหรอ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเรามาตลอด รักแม่นะคะ
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ
เธอเธอต้องกราบพระเหมือนในนี้กราบพระเพราะว่าเขาไม่ทันกัน
ทุกสิ่งที่มันเป็นฉัน ในชีวิตนี้แค่นั้นที่ใจ
ค้างไว้นะ
ฉัน
หน้าจออย่าเป็น Google จ้ะ
นะค้างไว้นะค้างไว้นะครับค้างไว้ก่อน ครับ
ได้ไหม
นะ จะเป็นความรักหนึ่งเดียวที่ใจ ฉันต้อง
ก็ว่าทำไมเอาแม่ออกมา ปกติแม่ก็ไม่ได้ออก
นี่ก็เซอร์ไพรส์ ขอบคุณนะคะ
แม่มีอะไรจะพูดไหม
อ่ะให้แม่พูดหน่อยแม่พูดหน่อย
ให้ให้คุณแม่ได้พูดนิดนึงนะคะคุยกันกับแฟนคลับเอาปรบมือให้คุณแม่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับนะคะตั้งแต่คนคนแรกเนาะจนถึงปัจจุบันนะคะที่รักลูกของแม่แล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไง มัน
คุณแม่ไม่รอคุณแม่ไม่รอ
แล้วก็ขอบขอบคุณมากๆไม่รู้จะมากไปไหนแล้วลูกนะ รักรักลูกแม่ก็ยังมาแบบมาถึงครอบครัวเรานะคะ ก็ พูดต่อ
พวกเราทุกคนก็รักคุณแม่ปราณีเช่นเดียวกันค่ะรักมากเลยรักมากมาก ขอบพระคุณคุณแม่มากๆที่วันนี้มาชมภาพยนตร์ร่วมกันกับเราเมื่อกี้แม่ก็รู้หมดเลยสิหนูเตรียมก่อนพี่เบลเข้ามาแม่นั่งอยู่ตลอดเลย แม่รู้เนาะแม่แม่รู้เนาะแม่บอก โอเคค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะและเรายังมีโอกาสได้พบกับคุณแม่ในงานถัดๆไปเพราะช่วงนี้เราเจอกันบ่อย เอาเลยค่ะช่วงต่อไปถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย
คุณมันร้าย
ร้ายยังไงคะดิฉันไม่ร้ายนะคะดิฉันแค่ลืม
ไม่แต่ว่าคุณแม่เขาขอบคุณจริงๆเพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบที่เบลมาถึงทุกวันนี้ได้อะเพราะว่าแฟนคลับทุกคนด้วย เอ่อทุกๆกำลังใจที่ทุกคนให้แบบ ในทุกช่วงเวลาของชีวิตตั้งแต่แบบเออยังไม่มีอะไรจนถึงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ